สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับมาดามสโลนะคะ กับเพจสอนรักนะคะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเส้นบางๆนะคะที่คำสำหรับ ความผูกพันนะคะ ไม่ว่าในสถานะ ครอบครัว พ่อแม่แฟนนะคะ หรือพี่น้องก็ตามนะคะ จะมีเส้นบางๆที่ กั้นระหว่างความผูกพันไว้นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่า ในเขาเรียกว่า ความไว้ใจ ไว้เนื้อเชื่อใจ ความวางใจเอ่ยความเห็นเกรงใจนั่นเองนะคะมันแปลได้หลายอย่างแต่ มันครอบคลุมด้วยความที่เรียกว่าเส้นบางๆนะคะด้วยประสบการณ์ของมาดามเองนะคะว่าเส้นบางๆของ เส้นเนี้ยนะคะมันสำคัญมากๆเลยนะคะเส้นที่เรียกว่าเส้นความไว้ใจนะคะ คือมันเป็นเส้นที่สำคัญมากๆ เพราะบางคู่บางครอบครัว บางคู่รัก นะคะบางบ้านเนี่ยนะคะมักจะมองผ่าน เส้นบางๆนี้ไป หรือไม่เคยเห็นมันเลยนะคะ เออถ้าสมมุติว่าเป็นแม่ลูกก็จะไม่ค่อยไว้ใจลูก เห็นว่าลูกเป็นเด็กไปทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็จะทำให้ลูกเป็นเด็กที่ไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะพัฒนาความคิดของตัวเองได้ เพราะมัวแต่กลัวว่าแม่ว่าเข้าใจปะอะถ้าเป็นในฐานะของแฟนก็จะถือว่าไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ ถึงจะรักกันไปก็คงจะรักกันไม่นานนะคะ ก็มันเป็นสูตรความรักที่มันเป็นเส้นบางๆที่ ไปทางบวกก็ได้ไปทางลบก็ได้นะคะแต่ส่วนมากแล้วคนส่วนมากในสังคมเราเนี่ยนะคะพา เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะนำพาไปสู่เส้นลบมากกว่านะคะซึ่งไม่มีความไว้ใจซึ่งกันและกันเลย ซึ่งไม่เคยให้กำลังใจซึ่งกันและกันเลย ไม่เคยเกรงใจ ไม่เคยเห็นใจ ไม่เคยวางใจกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอยากจะมีรักที่ดีออกแบบได้ ต้องรู้จักรักตัวเองก่อน แล้วก็ เห็นตัวเองให้ได้นะคะ มาดามพูดอยู่เสมอว่ารักตัวเองให้เป็นเห็นตัวเองให้ได้ก่อน ถึงจะมีใจไปรักคนอื่นและเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการรักไม่ใช่สิ่งที่ น่ากลัวนะคะ แต่ต้องรู้และรับมือมันได้นะคะคุณจะไม่เจ็บ คุณจะไม่ทรมาน คุณจะไม่รู้สึกแย่กับมันนะคะต้อง ก็มาดามก็เป็นอีกหนึ่งแสงอีกแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนนะคะที่กำลังเจอภาวะความท้าทายอยู่นะคะ ก็ข้ามมันไปให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่มีใครช่วยเราค่ะ อัตหินะคะ ทุกโอกาสทุกวิธีทุกวิกฤตคืออัตหิค่ะนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนวันนี้มาคลิปสั้นๆ ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกับมาดามเพจสอนรักใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ